สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว SUCHANYA CHALEE รหัสนักศึกษา 64023761 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอของ ผลลัพธ์ของใบงานที่ 3 นะคะ โดยผลลัพธ์ของใบงานที่ 3 จะประกอบไปด้วยการสองส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของ Input ค่ะ จะประกอบไปด้วย ramp Input 0 ถึง 100 ที่เราสามารถใส่ค่ากำหนดค่าได้นะคะ และ Switch และตัวสุดท้ายเป็นตัว Reset ค่ะ ส่วน Output นะคะ จะประกอบไปด้วยแท้ง แล้วก็มี ramp ที่บ่งบอกการทำงานของแท้งนั้นๆค่ะ โดยการทำงานนะคะ จะมีตัวบอกค่าว่าน้ำปริมาณน้ำในแท้งมีค่าปริมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อเราทำการกำหนดค่า ไว้ที่ 100 นะคะ จะสามารถใส่ค่าได้ตามปกติ แต่ถ้าเราทำการกำหนดค่าไว้สูงกว่า 100 นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 200 นะคะ ค่าที่ได้นะคะจะเป็นค่าที่กำหนดไว้ก่อนหน้านั้นค่ะ เมื่อเราทำการเปิด สวิตช์นะคะ ไฟ ramp 1นะคะ จะทำงานตามสวิตช์นะคะ และไฟ ramp 2นะคะ จะทำงานตาม แท้งที่ 1นะคะ เมื่อค่าแท้งที่ 1ทำงานเต็มตามตัวที่กำหนดไว้นะคะ ramp 3จะเปิดทำงานนะคะ ramp 4นะคะ จะทำงานก็ต่อเมื่อ ramp 2เริ่มทำงานนะคะ และ ramp 5จะทำงานก็ต่อเมื่อ ramp 2หยุดการทำงานหรือปริมาณน้ำเต็มตามค่า Input ที่ได้กำหนดไว้นะคะ โดยจะมีตัวเปอร์เซ็นต์บอกนะคะว่าปริมาณน้ำมีค่าเท่าไหร่แล้ว เมื่อเราทำการปิดสวิตช์นะคะ ramp ต่างๆ จะหยุดการทำงานนะคะ และเมื่อเราทำการกด reset นะคะ ทุกอย่างจะถูก reset หมดเลยค่ะ ถ้าเราทำการใส่ Input ไว้ที่ 50 นะคะ ค่าปริมาณน้ำที่ได้นะคะ จะได้ปริมาณน้ำ 50 และเมื่อถึงปริมาณน้ำ 50 แล้วนะคะแท้ง 2จะเริ่มทำงานและได้ปริมาณน้ำเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ